หากคุณรักในการเป็นผู้ประกอบการ และมีไอเดียสร้างสรรค์ ไม่ควรพลาดโครงการนี้ SME Proactive โครงการจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ สนับสนุนโอกาสผู้ที่ต้องการแสดงศักยภาพทางการตลาดที่สนใจเข้าร่วมโครงการดีๆ ช่วยให้ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม สามารถขยายช่องทางการตลาดในต่างประเทศได้ด้วยตนเอง เมื่อเข้าร่วมโครงการ ผู้ประกอบการสามารถเลือกกิจกรรมที่จะเข้าร่วมได้ด้วยตนเอง ตามกลยุทธ์ทางการตลาดของบริษัท มีสิทธิ์ขอรับการสนับสนุนได้ 6 ครั้งในแต่ละกลุ่มกิจกรรม ลักษณะของกิจกรรมที่ให้การสนับสนุน การเข้าร่วมกิจกรรมและการสร้างโอกาสทางการค้า และเครือข่ายทางธุรกิจในต่างประเทศ การเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามพรมแดน และการเป็นสมาชิกเปิดหน้าร้าน บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ได้เวลาตรวจสอบคุณสมบัติของท่าน เพื่อร่วมโครงการดีๆ SME Proactive ขั้นตอนการสมัครเข้าร่วมโครงการมีดังนี้ สรุปผลการดำเนินโครงการที่ผ่านมา สนับสนุนผู้ประกอบการมากกว่า 8,000 ราย เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 2,000 กิจกรรม สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า 25,000 ล้านบาท สามารถดูรายละเอียดและติดต่อสอบถามข้อมูลโครงการผ่านทั้ง 2 เว็บไซต์ด้านล่าง โอกาส SME ไทย รุกตลาดโลก ผู้ประกอบการตัวจริงไม่ควรพลาด ติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในด้านการค้าได้ที่ ditp-overseas.com The Key to Connect เปิดประตูสู่โอกาสการค้าไทยในตลาดโลก